ความงามของธรรมชาติครับ เราอยู่ที่น้ำตกแซพระประเทศ
แต่พระ ประเทศลาวค่ะ
อยู่ใกล้ๆประเทศไทยไม่มาไม่รู้ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่น้ำตกแซพระนะสปป.ลาว ธรรมชาติดิบๆนะฮะเขาว่านี่คือแองกาล่าเมืองลาวนะครับ รถที่ลงมาด้านล่างนะ เป็นรถที่เอาไว้ออฟโรดลุยได้จริงๆนะ แต่ถ้ารถธรรมดาที่ไม่แต่งออฟโรดมาไม่ได้นะครับ แต่ธรรมชาติด้านล่างนี่บอกเลยว่าสุดๆนะสุดมากๆเลยนะ เรามากันทั้งหมด
หลายคัน
21 คันนะครับ รถทุกคันที่มานี่เป็นรถออฟโรดนะครับ นี่รอบๆนะ อยากจะชวนเพื่อนๆได้มาเที่ยวอยู่กับธรรมชาตินะครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ใกล้ๆประเทศไทยไม่มาไม่รู้
ใช่ค่ะแนะนำนะคะใครอยากมานะต้องรีบมานะคะ
บ๊ายบาย
ไม่เหมือนที่แหลมยังมีแบบสะบัดนะ